คลิปนี้สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Mac book หรือ macOS แล้วรู้สึกว่าเครื่องของเราช้า อืด ใช้งานไม่เหมือนเดิม วันนี้ผมมี 4 วิธีที่จะช่วยให้เครื่อง Mac ของเราใช้งานได้ไวขึ้น วิธีแรกให้เพื่อนๆปิด Startup App เพื่อลดภาระการใช้งานของ RAM โดยคลิกไปที่ลูก Apple คลิกเมนู System Preference เลือก User and Group ไปที่แท็บ Login Item จากนั้นให้เราเลือกลบโปรแกรมที่เราไม่ค่อยได้ใช้งาน ให้เราเหลือไว้เฉพาะบางโปรแกรมที่เราใช้งานบ่อย การลบให้เราคลิกบนโปรแกรมที่เราต้องการลบ และคลิกเครื่องหมายลบ โปรแกรมก็จะถูกลบจาก Startup App ต่อไปวิธีที่ 2 ให้เราลบไฟล์เก่าๆใน Finder ออกบ้าง เพื่อเพิ่มพื้นที่ว่าง ซึ่งจะช่วยให้เครื่อง Mac ของเราทำงานได้ไวขึ้น วิธีการทำให้เข้าไปที่ Finder ไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด แนะนำให้เราลบไฟล์ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดออกให้หมด ไหนที่เราไม่ได้ใช้งานก็ให้ลบทิ้ง จากลบไฟล์ทั้งหมดออกแล้ว อย่าลืม empty trash ด้วยนะครับ จากนั้นให้เราลบไฟล์
วิธีที่ 3
เพื่อนๆปิดโปรแกรมออกทั้งหมดให้เหลือพื้นที่ว่างๆบนหน้าเดสก์ท็อป จากนั้นกดปุ่ม Shift บวก Command บวกปุ่ม G บนแป้นพิมพ์ จะมีหน้าต่างแสดงขึ้น จากนั้นให้เราพิมพ์ตัวหนอน slash library library เป็น L ตัวใหญ่ slash cache C ตัวแรกเป็น C ตัวใหญ่ slash จากนั้นกด Enter หลังจากลบเสร็จแล้วอย่าลืม empty trash ด้วยนะครับ ต่อไปวิธีสุดท้าย วิธีที่ 4 ให้ปิดโปรแกรมที่เราไม่ได้ใช้งานใน Activity Monitor เพื่อลดภาระการใช้งานของ RAM และ CPU วิธีการทำให้เข้าไปที่ Launchpad เลือกโฟลเดอร์ Other คลิกไปที่ Activity Monitor ให้คลิกแท็บ View เลือก Windows Process เพื่อดูว่ามีโปรแกรมไหนบ้างที่กำลังรันอยู่ เราสามารถดูได้ตามแท็บ CPU หรือแท็บ Energy ให้คลิกที่โปรแกรมที่เราไม่ค่อยได้ใช้งาน แล้วคลิกกากบาทออกไป จากนั้นเลือก Force Quit เพื่อทำการปิดโปรแกรม ทั้ง 4 วิธีนี้ก็จะช่วยให้เครื่อง Mac ของเราทำงานได้ไวขึ้น สำหรับเพื่อนๆที่ลองทำแล้วได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไง อย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ